คุณเคยได้ยินเรื่องรักที่กลายเป็นคำสาปไหม เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่รอคอยชายผู้เป็นรักแท้ แต่สิ่งที่รอคอยกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้น ในเมืองที่ดูเหมือนจะเงียบสงบมีเสียงหนึ่งดังขึ้น ในค่ำคืนฝนตกเสียงกระซิบที่บอกว่าอย่าหนีจากฉันไป การรักกันของพวกเขาไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่คือการเดินทางที่นำไปสู่ความตาย และคำสาปที่ไม่มีใครหนีพ้น คุณกล้าฟังเรื่องราวนี้จนจบไหม หากคุณพร้อมที่จะสัมผัสความหวาดกลัว และความหลอนในความรักที่ไม่มีใครอยากจดจำคลิกเพื่อดูต่อ เพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินนั้นอาจจะทำให้คุณต้องระวังตัวในทุกการเคาะประตูที่คุณได้ยินในคืนฝนตก เสียงหวีดของลมทะลุผ่านหน้าต่างไม้ที่โยกเยกในค่ำคืนเงียบงัน บ้านหลังเล็กในอำเภออเรยาแสงไฟสลัวส่องผ่านม่านบางๆ ภายในบ้านนั้น หญิงสาวคนหนึ่งนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ มือทั้งสองกุมกันแน่น แววตาเธอว่างเปล่า เหมือนถูกดูดกลืนด้วยความคิดที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ ชื่อของเธอคือมีนา หญิงสาววัย 27 ปี ที่ครั้งหนึ่งเคยเชื่อในความรักอย่างสุดหัวใจ เธอเคยรักผู้ชายคนหนึ่ง ชื่ออนันต์ ชายหนุ่มหน้าเรียบ พูดน้อย แต่แววตาอบอุ่น เขาเข้ามาในชีวิตเธออย่างเงียบๆ ดูแลเธอ พูดน้อย แต่การกระทำทุกอย่างเต็มไปด้วยความใส่ใจ มีนาคิดว่าเขาคือพรหมลิขิต แต่เธอไม่รู้เลยว่า พรหมลิขิตครั้งนี้จะนำเธอเข้าสู่ฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น ในคืนหนึ่ง ขณะฝนตก มีนาถูกพาไปยังบ้านของอนันต์ที่เขาไม่เคยให้เธอเข้าไป บ้านไม้หลังนั้นตั้งอยู่กลางทุ่ง ห่างไกลผู้คน เงียบ และเย็นเยือกอย่างน่าประหลาด เมื่อประตูเปิด กลิ่นบางอย่างก็ลอยออกมา เป็นกลิ่นเหม็นเปรี้ยวของเนื้อเน่า เจือกลิ่นเลือดจางๆ เธอยกมือปิดจมูก แต่ไม่กล้าพูดอะไร อนันต์เดินนำเธอเข้าไป ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนที่เธอคุ้นเคย เขาบอกว่า เขาอยากให้เธอรู้จักครอบครัวของเขา ในห้องนั่งเล่น เธอเห็นเก้าอี้3 ตัว แต่มีร่างคนนั่งอยู่เพียงร่างเดียว หญิงชราหน้าตาซีดเผือด ผมขาวยุ่งเหยิง มือทั้งสองข้างแนบข้างลำตัว นั่งนิ่งราวกับรูปปั้น เธอพยายามทัก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ แม้แต่การกระพริบตาก็ไม่มี อนันต์หันมาหาเธอ และพูดว่า แม่ดีใจที่เธอมาหา คำพูดนั้นแผ่วเบา แต่น้ำเสียงชวนขนลุก มีนารู้สึกเหมือนบางอย่างในห้องนั้นผิดปกติ เธอเดินเข้าไปใกล้ แล้วมองลงไปที่มือของหญิงชรา นิ้วมือของเธอแข็งทื่อ เหมือนไม้ เล็บยาวจนโค้งงอ ผิวแห้งแต่เป็นขุย มีนาเอื้อมมือไปแตะ และทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส ผิวหนังนั้นเย็นเฉียบ แข็งราวกับน้ำแข็ง เธอชักมือกลับทันที หัวใจเต้นรัว หายใจไม่เป็นจังหวะ เธอเสียชีวิตแล้วใช่ไหม เสียงเธอสั่นเครือ อนันต์ไม่ตอบ แต่ยิ้มออกมา รอยยิ้มที่ไม่เหมือนเดิม รอยยิ้มที่ไร้แววอบอุ่น มีเพียงความว่างเปล่าและความหลอนลึกซึ้ง เขาบอกว่า ผมไม่อยากให้แม่ต้องเหงา แม่รักครอบครัวมาก ผมก็แค่อยากให้ครอบครัวสมบูรณ์อีกครั้ง มีนาก้าวถอยหลัง แต่ขาของเธอสั่น เหมือนไม่รับน้ำหนัก เธอมองไปที่มุมห้อง เห็นโลงศพที่เปิดฝา ภายในไม่มีอะไร นอกจากร่องรอยเลือดแห้งกรัง เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า เขาพาเธอมาที่นี่ทำไม ก่อนที่เธอจะกรีดร้อง เขาก้าวเข้ามาใกล้ และกระซิบข้างหูเธอว่า ตอนนี้ แม่ก็มีลูกสะใภ้แล้วนะครับ เสียงของเขาเย็นชา ไร้ความรู้สึก แต่เปี่ยมไปด้วยความหลงใหล ราวกับเขาไม่ได้พูดกับคนเป็น เธอไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เขาเรียกว่ารัก มันมีราคาที่เธอต้องจ่ายแพงเกินกว่าคำว่าความรู้สึก หากคุณต้องการให้เรื่องดำเนินต่อจากจุดนี้ โปรดบอกได้เลยครับ มีนาเบิกตากว้าง เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู เหงื่อไหลอาบทั่วร่าง แม้อากาศในห้องจะเย็นจัด เธอพยายามขยับตัว แต่อนันต์คว้าข้อมือเธอไว้แน่น แรงบีบของเขาไม่เหมือนคนปกติ นิ้วของเขาเย็น แข็ง เหมือนกระดูกแช่แข็ง อย่าเพิ่งไปไหน เขาพูดด้วยเสียงเรียบ แม่ยังอยากคุยกับเธออีกเยอะ มีนาหันไปมองร่างของหญิงชรา ที่ยังคงนั่งนิ่งไม่ไหวติง แต่ตอนนี้ เธอสังเกตเห็นบางสิ่งที่เปลี่ยนไป เปลือกตา กระพริบลงช้าๆ เธอแน่ใจว่าเธอเห็น มันไม่ใช่ภาพหลอน ร่างนั้น ขยับได้ เสียงไม้กระดานใต้เก้าอี้ลั่นเอียดเบาๆ ราวกับมีน้ำหนักกดทับเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ มีนาเริ่มกรีดร้อง เสียงเธอแหลมสูงและแตกพร่า แต่มันไม่อาจทะลุความเงียบในบ้านนั้นได้เลย อนันต์ยกมือขึ้น แต่แก้มเธอเบาๆ แต่สัมผัสนั้นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เขาก้มหน้าเข้ามาใกล้ จมูกเขาเกือบแตะหน้าผากเธอ ที่นี่คือบ้านของเรา เขาพูดช้าๆ เราจะไม่แยกจากกันอีกแล้ว มีนาหลับตา รวบรวมแรงสุดท้าย แล้วเหวี่ยงตัวออกจากเขา วิ่งพรวดออกไปที่ประตู แต่บานประตูถูกล็อกจากด้านใน ด้วยกลอนเหล็กสนิมเกาะแน่น เธอพยายามกระชาก แต่เสียงฝีเท้าของเขาเริ่มดังขึ้นจากด้านหลัง ช้าๆ ชัดเจน และมั่นคง มีนาเหลียวมอง เห็นเขาถือบางอย่างในมือ เป็นกล่องไม้ ที่มีลวดลายสลักเป็นรูปหัวใจ แต่ภายใน เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร อนันต์หยุดยืน เปิดฝากล่องออก และสิ่งที่อยู่ข้างในทำให้เธออาเจียนออกมาโดยไม่รู้ตัว กลิ่นคาวเลือดพุ่งเข้าจมูก และภายในกล่องนั้น คือช่อผมดำยาว พร้อมกับเศษเนื้อที่ดูเหมือนหนังศีรษะ เขายิ้ม ภรรยาเก่าของผมก็เคยน่ารักแบบเธอ ขาเธอสั่นจนยืนไม่ไหว เธอล้มลงกับพื้น มือทั้งสองยันไว้ แต่สัมผัสได้ถึงของเหลวอุ่นๆ ลื่นๆ และเหนียวหนืด เมื่อเธอก้มลงมอง คือเลือด ไหลออกมาจากใต้บานประตูอีกห้องหนึ่ง เธอแหงนหน้าขึ้น มองไปที่อนันต์ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แต่แฝงไว้ด้วยความวิปลาส คลั่งรัก และความโหดเหี้ยมที่ลึกเกินกว่าจะหลบหนี และในวินาทีนั้นเอง เธอรู้ว่า ความรักที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่รักที่ไม่สมหวัง แต่คือรัก ที่ไม่มีทางหนีรอดได้ตลอดชีวิต หากต้องการให้ดำเนินเรื่องต่อหรือเพิ่มจุดไคลแม็กซ์เพิ่มเติมแจ้งได้นะครับ เสียงประตูอีกบาน ค่อยๆเปิดออกอย่างแผ่วเบา เสียงบานพับดังเอียด เหมือนลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน มีนาเบือนสายตาไปมอง มือของเธอสั่นเทาจนแทบยกไม่ขึ้น เงาสีดำทะมึน คืบคลานออกมาจากภายในห้องมืดนั้น อย่างช้า และแน่นอน ร่างบางของผู้หญิงคนหนึ่ง ก้าวออกมาทีละก้าว ใบหน้าเธอซีดขาว ริมฝีปากแห้งแตก แต่แววตา เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ภรรยาเก่า อนันต์พูดพร้อมกับรอยยิ้ม เธอยังไม่จากไปไหนเลย มีนาอ้าปากค้าง เธอมองสลับระหว่างอนันต์กับหญิงปริศนาตรงหน้า และสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ไม่ใช่การที่ร่างนั้นยังเดินได้ แต่คือ หญิงคนนั้นมีหน้าเหมือนเธอ เหมือนเธอทุกกระเบียดนิ้ว แม้แต่รอยแผลเล็กๆบนหน้าผาก ที่เธอเพิ่งได้เมื่อไม่กี่วันก่อน ก็ยังปรากฏอยู่ มีหน้ารีดร้อง พยายามดิ้นสุดแรง แต่ร่างของเธอหนักราวกับถูกถ่วงไว้ด้วยโซ่ตรวน อนันต์คุกเข่าลงข้างๆ กระซิบชิดใบหู เธอคิดว่าบังเอิญเจอกันในวันฝนตกจริงหรือ เขาหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่ของมนุษย์ เธอคือเธอคนเดิมที่จากฉันไป และตอนนี้ฉันจะไม่ยอมให้เธอไปอีกแล้ว มีนาหลั่งน้ำตา เธอไม่รู้ว่าเธอคือใคร ที่นี่คืออะไร และตัวจริงของเธอ ยังอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่า หญิงหน้าคล้ายเธอ ก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นมือแตะไหล่ของมีนา แววตานั้นไม่มีแววชีวิต มีนาหลับตาแน่น กรีดร้องสุดเสียง และทุกอย่าง ดับวูบลงในทันที ไฟทั้งหลังบ้านดับสนิท เหลือเพียงเสียงฝน ที่ยังคงตกไม่หยุด และเงาของอนันต์ที่ยังยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมรอยยิ้มที่ไม่เคยจางหาย เสียงหนึ่งดังแว่วมาจากความมืด ในบ้านหลังนี้ความรักไม่มีวันตาย หากคุณต้องการฉากจบปิดเรื่องแบบช็อกใจ หรือให้เรื่องมีบทต่อไปในรูปแบบ part 2บอกได้เลยนะครับ เราจะปั่นต่อทันทีครับ เสียงหัวเราะนั้น ยังคงดังก้องอยู่ในความเงียบ แม้ไม่มีใครอยู่ในห้อง แต่เสียงนั้น ยังวงเวียนอยู่ทุกมุม มีนาลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนั้นอีก เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่า ตรงกลางห้องสีขาวสะอาด ที่มีกระจกเงาบานใหญ่ล้อมรอบ กระจกทุกบาน สะท้อนภาพของเธอ ในชุดสีขาว บนแขนมีสายรัดแน่นหนา และรอยเข็มใหม่ที่เพิ่งถูกถอดออก เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ เป็นหญิงวัยกลางคนในชุดพยาบาล ถือแฟ้มในมือ เธอมองมีนาแล้วยิ้มบางๆ ยังฝันเรื่องเดิมอยู่หรือเปล่าคะคุณมีนา มีนากระพริบตาช้าๆ พยายามพูด แต่ลำคอแห้งผาก เธอหันไปมองกระจก และในวินาทีนั้น เธอเห็นเงาผู้หญิงอีกคน ยืนอยู่ข้างหลังเธอ หญิงคนเดิม หน้าตาเหมือนเธอทุกอย่าง แต่ริมฝีปาก กลับคลี่ยิ้ม แล้วกระซิบแผ่วเบา เธอจะไม่มีวันหนีฉันพ้น เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ในหูของมีนา แต่ในห้องนั้นทั้งหมด ทุกกระจก ร้าวทีละบาน ภาพสะท้อนของมีนา กระพริบตาไม่พร้อมกัน และบางบาน ไม่มีภาพเธออยู่เลย เหลือเพียงเงาว่างเปล่า ที่กำลังยิ้มกลับมา อย่างช้า และแน่นอน หากต้องการให้เรื่องนี้มีภาคต่อหรือขยายไปเป็นซีรีส์ลึกลับจิตวิทยาบอกได้เลยนะครับ เราจะต่อให้ลึกยิ่งขึ้นในตอนถัดไป พยาบาลหันไปมองกระจกเช่นกัน แต่กลับไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีเงา ไม่มีรอยร้าว ไม่มีเสียงหัวเราะใดๆ คุณมีนา คุณกำลังเห็นอะไรอยู่หรือเปล่าคะ มีนาหันกลับมาช้าๆ ดวงตาของเธอว่างเปล่า ไร้ความรู้สึก ริมฝีปากเธอเริ่มขยับ ช้า นิ่ง และเยือกเย็น ฉันไม่ได้ฝัน มันจริง มือของเธอกำแน่น แม้จะถูกรัดแน่นกับเก้าอี้ แต่เล็บของเธอจิกเข้ากับฝ่ามือตัวเอง เลือดเริ่มไหล ช้า เป็นสาย พยาบาลรีบก้าวเข้ามา แต่ในวินาทีนั้น หลอดไฟเหนือศีรษะ ดับลงทั้งหมด เหลือเพียงความมืด และเสียงกระซิบ เธอเลือกเอง ไม่มีใครบังคับเธอ เสียงนั้นมาจากทุกทิศทาง และตามมาด้วยเสียงกรีดร้อง ของใครบางคน หรืออาจจะของทุกคน เมื่อไฟกลับมาอีกครั้ง เก้าอี้ว่างเปล่า ไม่มีมีนา ไม่มีพยาบาล ไม่มีเลือด มีกระจกเพียงบานเดียวที่ยังสะท้อนภาพอยู่ และในภาพนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนยิ้ม ริมฝีปากเปื้อนเลือด เธอยกนิ้วชูปาก ส่งสายตาตรงมาที่ผู้ชม อย่าบอกใครนะ แล้วเธอก็หายไปจากกระจก ทันทีที่ประตูห้องเปิดออกเองช้าๆ เหมือนกำลังเชื้อเชิญใครบางคน เข้าไป หากคุณกล้าพอ แสงไฟในทางเดินสลัวลงเรื่อยๆ เหมือนสิ่งมีชีวิตกำลังหายใจผ่านกำแพง อากาศเย็นจัด จนรู้สึกเหมือนมีน้ำแข็งเกาะอยู่ที่ปลายเส้นผม เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นที่พื้นไม้ แต่ไม่มีเงาใดปรากฏ เพียงแต่กล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง ที่ติดอยู่เหนือมุมห้อง มันยังคงทำงาน และบันทึกทุกวินาทีไว้เงียบๆ ภาพจากกล้อง แสดงให้เห็นประตูบานนั้น เปิดค้างไว้ และเก้าอี้ที่ว่างเปล่า ค่อยๆขยับเองอย่างเชื่องช้า เหมือนมีใครนั่งอยู่ ทั้งที่ไม่มีใครเลย ไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง แล้วกลับมาเป็นปกติ บนผนังสีขาวสะอาด มีตัวอักษรสีแดงสด เขียนด้วยลายมือแปลกประหลาด มันยังไม่จบ และเมื่อเจ้าหน้าที่เวรผลัดกลางคืนเปิดประตูห้องนั้นในเช้าวันถัดมา พวกเขาพบเพียงกล้องวงจรปิดที่ถูกถอดลง วางไว้กลางห้องอย่างเรียบร้อย ภายในกล้อง ไม่มีภาพของใครเลย ไม่มีแม้แต่ภาพของมีนา หรือพยาบาล นอกจากเสียงหนึ่ง ที่ถูกบันทึกไว้ในตอนท้าย เสียงกระซิบแผ่วเบา ที่ชัดเจนพอจะทำให้ทุกคนขนลุก ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว เจ้าหน้าที่รีบปิดเครื่องเล่นกล้อง แต่เสียงนั้นกลับยังดังต่อ แม้ไฟจะถูกตัด แม้หน้าจอจะดับมืด เสียงกระซิบยังเลื้อยผ่านอากาศ ลอดผ่านรูขนาดเล็ก เหมือนมันกำลังไหลเข้าไปในหู ทีละคำ ทีละประโยค อย่าหนี อย่าปฏิเสธ ความรักที่แลกมาด้วยความตายไม่มีวันจาง ทันใดนั้น หน้าต่างทุกบานในสถานพยาบาล ปิดสนิทในพริบตา ลมไม่มี แสงไม่มี มีเพียงกลิ่นเลือดจางๆ ที่เริ่มซึมออกจากรอยแยกบนพื้นกระเบื้อง และในห้องโถงใหญ่ มีรูปภาพหนึ่งแขวนอยู่ตรงกลาง เป็นภาพหญิงสาวยืนกลางสายฝน ริมฝีปากสัมผัสกับชายคนหนึ่งในชุดสูท สายฝนที่เทกหน่ำลงมาในภาพ เปียกแม้กระทั่งกรอบรูป ใต้ภาพนั้น มีชื่อเขียนไว้ด้วยหมึกดำสนิท เมษามีนาความรักที่ไม่ควรเริ่มต้น ไม่มีใครรู้ว่าใครนำภาพนั้นมาติด ไม่มีใครกล้าแตะต้อง และไม่มีใครอีกเลย ที่เดินเข้าไปในห้องนั้น เพราะทุกคนรู้ว่า เธอยังอยู่ในนั้น รอจูบต่อไป จากใครสักคน ที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับรักแท้ และราคาที่ต้องจ่ายเพื่อได้มันมา คืนถัดมา เวรยามกลางดึกลาออกพร้อมกันถึง3 คน โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า โทรศัพท์มือถือของพวกเขา บันทึกภาพสุดท้ายไว้เพียงภาพเดียว ภาพของหญิงสาวผมยาว ยืนอยู่หน้าประตูห้องพยาบาล แม้เวลาจะเป็นช่วงตี 2แต่เธอกลับใส่ชุดเดรสสีขาว เหมือนเจ้าสาวในวันวิวาห์ เธอยิ้ม รอยยิ้มที่กว้างเกินมนุษย์ และในมือของเธอ คือพวงดอกไม้แห้งกรอบ ที่มีกระดาษโน้ตใบเล็กแนบไว้ ถึงคนต่อไปของเขา ข้อความนั้นทำให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาล สั่งปิดตึกทันที ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้า แต่ในคืนวันนั้น เสียงเพลงวอนเบาๆยังคงลอยออกมาจากห้อง คล้ายเธอกำลังเต้นรำกับใครบางคน ที่ไม่มีตัวตน บางคนว่า เธอรอให้เขากลับมา บางคนว่า เธอไม่เคยจากไปตั้งแต่แรก แต่ทุกคนรู้ ไม่ว่าเรื่องราวจะเริ่มต้นจากความรัก หรือจบลงด้วยความตาย ความหลงไหลที่กลายเป็นคำสาปจะยังคงเต้นอยู่กลางสายฝน ในค่ำคืนที่ไม่มีจุดจบ และในทุกปี คืนฝนตกเดือนเดียวกัน คนในหมู่บ้านมักได้ยินเสียงเคาะประตู3 ครั้ง ช้า แผ่วเบา แต่ชัดเจน ไม่มีใครกล้าเปิด แม้บางครั้งเสียงจะตามมาด้วยเสียงกระซิบ ฉันหนาว ขอแค่ร่มสักคัน เขากลับมาหรือยัง เด็กบางคนเคยเผลอเปิดหน้าต่าง แล้วร้องไห้ไม่หยุดเป็นเดือน พวกเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าโรงพยาบาลเก่า ใบหน้าซีกหนึ่งเน่าเปื่อย อีกซีกหนึ่งยังสวยสมบูรณ์ ดวงตาข้างหนึ่งไหลเป็นน้ำตาเลือด มือที่เคยจับเขาแน่น บัดนี้กุมเพียงอากาศว่างเปล่า บางคนว่าเธอกำลังตามหา บางคนว่าเธอกำลังรอ แต่ไม่มีใครกล้าถาม เพราะคำตอบอาจทำให้พวกเขาไม่มีวันกลับไปยิ้มได้อีก และเรื่องราวของความรักครั้งนั้น ถูกเก็บเงียบ ฝังลึกในความทรงจำของเมืองออเรยา ในฐานะความรักที่ไม่มีใครอยากจำ เพราะมันเริ่มด้วยหัวใจ แต่จบลงด้วยโลงศพสองใบ ที่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนปิดฝา เช้าวันหนึ่งในฤดูหนาว สายหมอกคลุมทั่วเมืองออเรยา เด็กชายคนหนึ่งเดินผ่านหน้าโรงพยาบาลร้าง เขาหยุดมองภาพถ่ายขาวดำใบหนึ่ง ติดอยู่บนป้ายสนิมเขรอะ ภาพของหญิงสาวในชุดเดรสขาว ยิ้มจางๆกับชายหนุ่มในสูทใต้ภาพมีข้อความสั้น ฮ่าฮ่ารักแท้ไม่มีวันตาย แต่บางครั้งมันก็ฆ่าเราได้ก่อน เด็กชายเงยหน้ามองตึกเงียบสงัดตรงหน้า เสียงเพลงวอนแผ่วเบาเหมือนลอยมากับลม เขาหันหลังกลับ เดินจากไป ทิ้งให้เสียงนั้นจางหายไปในหมอก และทิ้งความรักหนึ่งไว้ในตำนาน ของหญิงสาวผู้รอ กับชายผู้ไม่เคยกลับมา